พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันก็จะอยู่ในพระธรรมสดุดีนะครับซึ่งพระธรรมสดุดีที่เราจะศึกษาวันนี้อยู่ในบทที่68นะครับซึ่งเป็นพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ค่อนข้างยาวนะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังบางส่วนเท่านั้นนะครับดังนั้นจึงอยากจะหนุนใจคุณผู้ฟังที่จะได้มีโอกาสเตรียมพระคริสตธรรมคัมภีร์ไว้ใกล้ๆมือของท่านอ่านไปพร้อมๆกับผมด้วยนะครับเพื่อว่าท่านจะได้รับความเข้าใจและจะได้มีมุมมองที่ชัดเจนต่อพระคำของพระเจ้าทั้งได้ยินทางหูของท่านที่ผมอ่านให้ฟังและตาของท่านสมองความคิดของท่านก็จดจ่ออยู่ที่ตัวหนังสืออยู่ที่พระคัมภีร์ท่านก็จะได้รับประโยชน์และจะได้มีความเข้าใจในพระคำของพระเจ้าได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับหนุนใจท่านที่จะเตรียมพระคริสตธรรมคัมภีร์มาไว้ใกล้ๆตัวของท่านใกล้มือของท่านที่จะหยิบจับมาอ่านได้ในช่วงที่ผมอ่านให้ฟังนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่68นะครับ ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่68มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ คำสรรเสริญและคำขอบพระคุณ ถึงหัวหน้านักร้องเพลงสดุดีของดาวิดบทเพลงหนึ่ง ขอพระเจ้าทรงลุกขึ้นให้บรรดาศัตรูของพระองค์กระจายไป ให้บรรดาผู้ที่เกลียดชังพระองค์หนีไปต่อพระพักตร์พระองค์ ควันถูกขับไปฉันใด ก็ขอทรงไล่เขาไปฉันนั้น ขี้ผึ้งละลายต่อหน้าไฟฉันใด ก็ขอให้คนอธรรมพินาศต่อพระพักตร์พระเจ้าฉันนั้น แต่ขอให้คนชอบธรรมยินดี ให้เขาปรีดาปราโมทย์เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า ให้เขาปิติยินดีด้วยความชื่นบาน จงร้องเพลงถวายพระเจ้า จงร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ จงยกย่องพระองค์ผู้ทรงเมฆเป็นพาหนะ พระนามของพระองค์คือพระยาเว จงลิงโลดเฉพาะพระพักตร์พระองค์ พระเจ้าในที่ประทับบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงเป็นพระบิดาของเด็กกำพร้าและทรงเป็นผู้ป้องกันหญิงม่าย พระเจ้าทรงให้คนโดดเดี่ยวมีบ้านอยู่ พระองค์ทรงนำเชลยออกมาถึงความรุ่งโรจน์แต่แน่ทีเดียวพวกกบฏอาศัยในแผ่นดินที่แตกระแหง ข้าแต่พระเจ้าเมื่อพระองค์เสด็จนำหน้าประชากรของพระองค์ เมื่อพระองค์เสด็จไปตามที่แห้งแล้ง แผ่นดินโลกก็สั่นไหว ท้องฟ้าก็เทฝนลงมาต่อพระพักตร์พระเจ้า คือพระเจ้าแห่งภูเขาซีนาย ต่อพระพักตร์พระเจ้า คือพระเจ้าของอิสราเอล ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเทฝนลงมามากมาย เมื่อมรดกของพระองค์อ่อนล้า พระองค์ทรงฟื้นมันขึ้นมาใหม่ ประชากรของพระองค์ก็มาอาศัยในนั้น ข้าแต่พระเจ้า โดยความดีของพระองค์ พระองค์ทรงจัดเตรียมให้แก่คนยากจน องค์เจ้านายประทานถ้อยคำพวกผู้หญิงที่ประกาศข่าวดีก็เป็นกลุ่มใหญ่ประกาศว่า บรรดาพระราชาของกองทัพทั้งหลายพวกเขาหนีไป พวกเขาหนีไป ผู้หญิงที่อยู่บ้านก็แบ่งของริบกัน แม้พวกท่านนอนอยู่ท่ามกลางคอกแกะ ปีกนกพิราบก็อาบเงินและปีกของมันอาบด้วยทองเนื้อดี เมื่อองค์ผู้ทรงฤทธิ์ทรงกระจายพระราชาณที่นั่น หิมะก็ตกลงบนภูเขาสันโมน ภูเขาสูงเอ๋ยภูเขาแห่งบาชานภูเขาหลายยอดเอ๋ยภูเขาแห่งบาชาน ภูเขาหลายยอดเอ๋ยทำไมมองด้วยความริษยามายังภูเขาซึ่งพระเจ้าทรงประสงค์ให้เป็นที่พำนักของพระองค์ ที่ซึ่งพระยาเวจะประทับเป็นนิจ องค์เจ้านายเสด็จจากซีนายเข้าไปในสถานนมัสการพร้อมรถรบของพระเจ้านับเป็นหมื่นหมื่นนับเป็นพันพัน พระองค์ได้เสด็จขึ้นสู่เบื้องสูงทรงนำเฉลยไปด้วย และทรงรับของขวัญจากมนุษย์แม้กระทั่งจากผู้ที่ขัดขวาง ส่วนพระยาเวพระเจ้าจะประทับที่นั่น สาธุการแด่องค์เจ้านาย ผู้ทรงแบกภาระเพื่อเราอยู่ทุกวัน พระเจ้าผู้ทรงเป็นความรอดของเรา พระเจ้าของเราทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรอด การหลุดพ้นจากความตายนั้นก็อยู่ที่พระยาเว องค์เจ้านาย แต่แน่ทีเดียวพระเจ้าจะทรงทุบศีรษะบรรดาศัตรูของพระองค์ให้แหลก คือทุบกระหม่อมของผู้ที่ดำเนินในทางชั่วของเขา องค์เจ้านายตรัสว่า เราจะนำเขาทั้งหลายกลับมาจากบาชาน เราจะนำพวกเขากลับมาจากที่ลึกของทะเล เพื่อเจ้าจะเอาเลือดอาบเท้าเพื่อลิ้นของสุนัขของเจ้าจะได้ส่วนแบ่งจากพวกศัตรู ข้าแต่พระเจ้า พวกเขาได้เห็นขบวนแห่ของพระองค์ ขบวนแห่ของพระเจ้าผู้เป็นพระมหากษัตริย์ของข้าพระองค์เข้าในสถานนมัสการ นักร้องนำหน้า นักดนตรีรั้งท้าย ตรงกลางมีสาวรุ่นเล่นรำมนา ท่านทั้งหลายผู้เป็นเชื้อสายของอิสราเอล จงถวายสาธุการแด่พระเจ้าคือพระยาเว ในที่ชุมนุมใหญ่ นั่นมีเบนยามินผู้น้อยที่สุดนำหน้าพวกเขา บรรดาเจ้านายแห่งยูดาห์ ตามมาเป็นกลุ่มใหญ่ อีกทั้งเจ้านายแห่งเสบูลุน เจ้านายแห่งนัฟทาลี ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ขอทรงเรียกฤทธานุภาพของพระองค์มา ข้าแต่พระเจ้า ผู้ได้ทรงธรรมเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์ บรรดาพระราชา นำเครื่องบรรณาการมาถวายพระองค์ในพระวิหารของพระองค์ที่เยรูซาเล็ม ขอทรงขนาบสัตว์ที่อยู่ในกอกก ฝูงวัวกับฝูงลูกวัวแห่งชนชาติทั้งหลาย ผู้นอบน้อมด้วยถวายเงินแผ่น ขอทรงทำให้ชนชาติทั้งหลายผู้ยินดีในสงครามกระจัดกระจายไป จบพระธรรมสดุดีบทที่ 68 ข้อ 1 ถึงข้อ 30 คุณผู้ฟังครับในพระธรรมสดุดีบทนี้นะครับ ได้มีการศึกษาและได้พูดถึงว่าเป็นพระธรรมสดุดีที่เขียนขึ้นในตอนที่ดาวิดได้ขนย้ายหีบพันธสัญญาของพระเจ้าจากเรือนของโอเบดเอโดมกลับไป ยังภูเขาสิโยนนะครับ ขณะที่หีบพันธสัญญาเคลื่อนออกไป ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็ตามนะครับคำร้องทูลต่อพระเจ้าก็จะเป็นเหมือนเหมือนกันนะครับ ดาวิดได้ร้องทูลพระเจ้าที่จะทำให้เหล่าศัตรูของพวกเขานั้นมลายไปดุจดังควันที่อยู่ต่อหน้าลมและดุจดังขี้ผึ้งต่อหน้าเปลวไฟ เหล่าศัตรูของพระเจ้าได้ถูกนิยามว่าเป็นคนชั่ว ดังนั้นผู้เขียนท่านนี้จึงทูลขอพระเจ้าที่จะทำลายพวกคนบาปคนชั่วด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า แต่ว่าสำหรับคนชอบธรรมนั้นถูกสั่งให้แสดงความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ในมุมมองของความชอบธรรมที่กล่าวถึงในตรงนี้แม้ว่าดาวิดจะเรียกประชากรของพระเจ้าโดยรวมทั้งหมดว่าเป็นคนชอบธรรม แต่กระนั้นก็ตามนะครับดาวิดก็ยังหมายถึงเฉพาะคนเหล่านั้นที่เที่ยงธรรมในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นมิตรและเป็นพละกำลังของคนชอบธรรม ดังนั้นคนชอบธรรมจึงถูกกำชับให้มีความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งผู้เขียนพระธรรมสดุดีบทนี้ก็ได้กล่าวคำนี้ซ้ำๆหลายต่อหลายครั้งนะครับ เราทั้งหลายได้ถูกเรียกร้องให้ร้องเพลงสรรเสริญแด่พระเจ้าในสองลักษณะด้วยกัน นั่นก็คือในลักษณะที่เป็นการยกย่องพระเจ้า เป็นการเหมือนกับยกชูพระเจ้าขึ้น เหมือนกับท่าทางที่นกอินทรีตัวใหญ่ โผผินบินบนกระแสลมแรงแห่งท้องฟ้า พระเยโฮวาห์พระเจ้าก็ทรงทะยานขึ้นสู่เบื้องบนเช่นกัน ภาพเปรียบเทียบนี้อาจจะมีพลังมากกว่านั้นซะอีกนะครับ โดยกล่าวถึงการที่พระเจ้าได้นั่งรถรบคันหนึ่งข้ามทางหลวงแห่งฟ้าสวรรค์ ซึ่งเนื้อหานี้เป็นการต้องการจะอธิบายถึงภาพให้เราเห็นในเรื่องของฤทธานุภาพและฤทธิเดชอันยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งปรากฏทั้งในฟ้าสวรรค์ในแผ่นดินโลกที่มนุษย์ทั้งปวงจะสามารถสัมผัสและมองเห็นได้ เราจึงควรที่จะยกย่องสรรเสริญความยิ่งใหญ่ในฤทธานุภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้าองค์นี้นะครับ คุณผู้ฟังครับ แม้ว่าพระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยฤทธานุภาพทุกประการ และพระองค์ประทับในฟ้าสวรรค์ แต่ถึงกระนั้นก็ดี พระองค์ก็ทรงดูแลลูกกำพร้าและหญิงม่ายที่ยากจน นี่คือพระลักษณะของพระเยโฮวาห์เจ้าที่ประทับในที่บริสุทธิ์ของพระองค์บนฟ้าสวรรค์นะครับ และในพระคำของพระเจ้าที่บอกว่าพระเจ้าทรงให้คนโดดเดี่ยวมีบ้านอยู่ พระองค์ทรงนำเชลยออกมาถึงความรุ่งโรจน์ ในที่นี้นะครับพวกยิวเขาจะเข้าใจได้ว่านี่เป็นเหตุการณ์หมายถึงตอนที่คนอิสราเอลถูกกระจัดกระจายในอียิปต์โดยการตกเป็นทาส ดังนั้นเมื่อพระเจ้าทรงช่วยพวกเขาให้พ้นจากการเป็นทาสแล้ว ครอบครัวทั้งหลายของพวกเขาก็กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าอีกครั้งหนึ่ง และพวกเขาได้หลุดพ้นจากโซ่ตรวนของความเป็นทาสนั้นด้วยนะครับ และในพระธรรมของพระเจ้าที่บอกว่าแต่แน่ทีเดียวพวกกบฏอาศัยในแผ่นดินที่แตกระแหง ถึงแม้ว่าพระเจ้าจะทรงดีต่อคนเหล่านั้นที่ถูกบีบบังคับอย่างไม่ยุติธรรม แต่พระองค์ก็จะไม่ทรงมีความเมตตาสงสารต่อคนเหล่านั้นที่มีใจมักกบฏ เพราะว่าส่วนที่คนมักกบฏจะได้รับนั้นคือภาพของความยากจน นั่นก็คือพวกเขาจะอาศัยอยู่ในพื้นดินที่แห้งแล้ง คนที่กบฏต่อพระเจ้าจะเผชิญกับความยากลำบากอย่างไม่อาจที่จะหลีกเลี่ยงได้นะครับ คุณผู้ฟังครับดังนั้นแม้ว่าเราจะได้รับการช่วยกู้ได้รับการทรงไถ่จากองค์พระผู้เป็นเจ้าให้พ้นจากโซ่ตรวนของมารซาตานแล้วนะครับเราได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างมากมายเราจึงควรที่จะดำเนินชีวิตที่สัตย์ซื่อที่ชอบธรรมเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าตลอดไปด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เราหันหลังปฏิเสธพระเจ้ากบฏต่อพระเจ้าเมื่อนั้นภาพแห่งความยากลำบากภาพแห่งการที่พระเจ้าจะปฏิเสธก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราเหมือนกับที่ในพระคัมภีร์ได้กล่าวว่าคนมักกบฏจะอาศัยในแผ่นดินที่แห้งแล้งนั่นหมายถึงเขาจะพบกับความทุกข์ยากลำบากและไม่มีความชื่นชมยินดีตลอดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับในโอกาสนี้นะครับ ผมจะขอนำ บทสำรวจและใคร่ครวญ จากหนังสือพลังประจำวัน มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับ ซึ่งมีใจความว่า ผู้เขียนพระธรรมสดุดีบทที่ 68 นี้ได้มองว่า ลักษณะศัตรูของพระเจ้านั้นมีหลายอย่างนะครับอย่างเช่นเกลียดชังพระองค์ มีความอาธรรมและมีใจกบฏนะครับ และก็ได้บอกว่าพระลักษณะและพระราชกิจของพระเจ้านั้นพระองค์ทรงเป็นบิดาของเด็กกำพร้าทรงเป็นผู้ปกป้องหญิงม่ายช่วยเหลือคนที่ไม่มีบ้านนั้นให้มีบ้านอยู่นะครับและพระองค์ก็ทรงนำเฉลยออกมาถึงความเจริญรุ่งเรือง และนำพวกกบฏที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินที่แตกระแหงนั้นมาอยู่ในแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์นะครับ นอกจากนั้นพระองค์ก็ได้ทรงช่วยให้คนอิสราเอลออกมาจากการเป็นทาสของอียิปต์นะครับ และหลังจากนั้นพระคำของพระเจ้าตอนนี้ก็ได้ชี้ให้เห็นถึงเหตุการณ์ประสบการณ์ของคนอิสราเอลที่ได้พบเจอในถิ่นทุรกันดารก่อนที่พวกเขาจะเดินทางเข้าถึงแผ่นดินแห่งพระสัญญาคือดินแดนคานาอันนะครับ เมื่อพระเจ้าได้ทรงช่วยพวกผู้หญิงของเขาก็ดีใจ แจ้งข่าวว่าศัตรูหนีพ่ายแพ้ไปแล้วนะครับ และพวกเขาก็ได้ข้าวของที่ริบมานั้นแบ่งปันกันนะครับ และข้อความที่บอกว่าผู้หญิงนอนท่ามกลางคอกแกะ นั่นก็คือแม้ไม่ได้ออกรบแต่ก็จะนำของที่ริบมานั้นมาประดับประดามาตกแต่งเนื้อตัวของพวกเขานะครับ พระเจ้าเป็นผู้ประทานชัยชนะ เปรียบเป็นพายุหิมะสีขาวที่ปกคลุมภูเขาสันโมนที่มีสีดำนี่เล็งถึงทั้งอาวุธและซากศพ ซึ่งอยู่ที่นั่นนะครับ อิสราเอลมีชัยชนะ จนชนชาติอื่นต่างก็อิจฉาซึ่งในพระคำของพระเจ้าได้บรรยายภาพว่าภูเขาอื่นๆนั้นยอดเขาอื่นๆนั้นต่างก็อิจฉาภูเขาของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับพระเจ้าได้ทรงเสด็จนำเฉลยและของที่ริบมาได้ ซึ่งในพระธรรมเอเฟซัสบทที่4ข้อ8ที่กล่าวว่า ดังนั้นจึงมีพระวจนะว่า เมื่อพระองค์เสด็จขึ้นไปสู่ที่สูงพระองค์ทรงนำเฉลยกลุ่มใหญ่ไป และประทานของประทานแก่มนุษย์คุณผู้ฟังครับอาจารย์เปาโลได้กล่าวอ้างถึงพระธรรมตอนนี้เพื่ออธิบายว่า องค์พระเยซูคริสต์นั้นพระองค์ทรงมีชัยชนะ เสด็จลงมาและได้นำของประทานอันดีมาให้คริสตจักร ประชากรของพระเจ้าจึงสรรเสริญพระเจ้า ในการช่วยให้รอดของพระองค์ มีการพิพากษาสิ่งที่ผิด และเมื่อมีชัยชนะก็มีขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่เช่นพิธีแห่หีบพันธสัญญาเข้ากรุงเยรูซาเล็ม ซึ่งเป็นภาพที่เล็งให้เห็นว่าพระเจ้าทรงเป็นจอมกษัตริย์ที่แท้จริง ขบวนแห่แสดงให้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์ บรรดาประชาชาติสยบต่อจอมกษัตริย์ของพระเจ้าและในที่สุดบรรดาประชาชาติจะสรรเสริญพระเจ้าตลอดไป คุณผู้ฟังครับอยากจะให้เราสำนึกถึงพระพรพระเมตตาคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ทรงแบกภาระเพื่อเราจนทุกวันนี้ภาระความผิดความบาปนั้นได้ตกอยู่บนพระบุตรของพระเจ้าเพื่อเราจะได้เป็นไทยจะมีความชื่นชมยินดีเมื่อบาปของเราได้รับการชำระด้วยพระโลหิตของพระบุตรนั้นและพระองค์ทรงประทานความรอดให้เราหลุดพ้นจากความตายนะครับนี่เป็นความชื่นชมยินดีจิตใจ ที่สำนึกถึงพระคุณของพระองค์จะต้องดำรงอยู่ในชีวิตของเราและโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำเพื่อเราตลอดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ย้อนมองอดีตของเราเมื่อครั้งเก่าก่อน เป็นอุทาหรณ์เมื่อตอนฉันเดินหลงทาง ติดเหล้าติดยา การพนันฉันเอาทุกอย่าง นี่สิ้นรุงรัง หมดสิ้นหนทางแก้ไข สังคมดูถูก ความทุกข์ประดังเข้ามา มากมายปัญหา ไม่รู้จะไปพึ่งใคร ครอบครัวแตกร้าวมันเศร้าเหลือเกินหนอใจ ชีวิตวุ่นวาย เหมือนดังตายทั้งเป็น พระเยซู ทรงรู้หัวใจทุกอย่าง เป็นแสงสว่างส่องทางให้เราได้เห็น ไม่เคยดูถูก ยามที่ลูกลำเค็ญ พระองค์นั้นเป็นที่พึ่งเราได้ทุกยาม พอได้สัมผัสไอรักจากพระเยซู ฉันจึงได้รู้เป็นรักอันแสนงดงาม ก้าวผ่านอดีตชีวิตที่เคยชอกช้ำช่างสุขเลิศล้ำเมื่อฉันเดินตามพระองค์ พระเยซูทรงรู้หัวใจทุกอย่าง เป็นแสงสว่างส่องทางให้เราได้ เห็น ไม่เคยดูถูกยามที่ลูกลำเค็ญ พระองค์นั้นเป็นที่พึ่งเราได้ทุกยาม พอได้สัมผัส ไอรักจากพระเยซู ฉันจึงได้รู้เป็นรักอันแสนงดงามก้าวผ่านอดีตชีวิตที่เคยชอกช้ำช่างสุขเลิศล้ำเมื่อฉันเดินตามพระองค์